ครอบครัวคือตัวบ่งชี้สังคมดีไม่ดีอยู่ที่ครอบครัวบ้านเมืองที่ดูมัวซัวเริ่มจากครอบครัวเล็กๆไปสู่ใหญ่ ปัญหาอีรุงตุงนาง ยุ่งเหยิงดังสายไฟฟ้าเมืองไทย ถ้าเอาลงดินได้เมื่อไหร่ปัญหาก็หมดไปเพราะแก้ไขด้วยเหตุผล7 วันมี1 สัปดาห์ครอบครัวตัวปัญหามีอยู่7 คน หาเรื่องทะเลาะกันเวียนวนปัญหาแต่ละคนปวดตับปวดตับ ไม่เอาใจเขาใส่ใจเรา จนพระเจ้ามันไส้จับสลับ มันก็เลยสนุกละสิครับครอบครัวตัวสลับเชิญสดับเชิญสะดู ครอบครัวตัวสลับ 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 ครอบครัวตัวสลับเชิญสดับเชิญสะดู
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วล่ะคะนี่ค่ะหวานเย็นของคุณผู้หญิง
อ๋อฉันไม่ได้สั่งหวานเย็น ฉันบอกไงว่าถ้าฉันกลับมาฉันอยากจะกินอะไรหวานหวานเย็นเย็นนี่แกฟังไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
เอ้าแล้วไอ้หวานเย็นนี่มันไม่หวานหวานเย็นเย็นตรงไหนคะ
อ๋อฉันเป็นโง่เองอะฉันสั่งไม่เคลียร์เว้ย
โอ้ย หงุดหงิดอะไรของคุณเนี่ย
หงุดหงิดอะไรนี่ไงนี่ไง งานของคุณเนี่ยฉันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวงานเก่าผมก็เคลียร์ให้หมดแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงมันมาใหม่แล้วเนี่ย นี่และไอ้เจ้านายคุณเนี่ยก็บื้อบื้อนะไอ้คุณอดิศรเนี่ยสั่งอะไรไปก็จำไม่เคยได้เลยแล้วนี่มาถามฉันอีกว่าสั่งอะไรฉันไปบ้างเนี่ย
เดี๋ยว อดิศรเนี่ย ลูกน้องผมผ่านมากี่คนแล้วเนี่ยคุณใครบื้อกันแน่มึนตลอด
นั่นแหละมันบื้อ
แล้วสรุปไม่กินแล้วเนาะ
กินนี่ไปเอามา3 ถ้วยเลยกินที่ลืมงานเลย
พี่พวงแดวด้วยครับ
เฮ้ยถ้างั้นเอามาให้ทุกคนเลยแล้วกันนะคะ
ดาวก็เหนื่อยเหมือนกันนะแม่ เพื่อนในแดนเนี่ยแสบกันสุดๆเลย ดาวต้องยับยั้งชั่งใจไม่ให้กระโดดบีบคอมันซะก่อน ไม่งั้นน่ะโดนครูเรียกพบอีกแน่
มันก็ถูกแล้วนี่ถ้าเกิดแกโดนเรียกตัวอีกนะฉันจะไปเอาแกออกจริงด้วย
โอ้ แม่ไม่ได้นะนั่นชีวิตแดเลยนะ
เออนะฉันไม่ทำให้แกเดือดร้อนหรอกฉันก็แก้แค้นมันโดยการเอาจิ้งจกอะไปใส่ในกระเป๋ามาแล้วไง แกก็ด้วยนะใช้ร่างฉันให้มันดีๆหน่อยอย่าให้เกิดเรื่องก็แล้วกัน
โอ้รู้แล้วนะเดี๋ยวก็แก่พาเดินหลอกบ้านเลยนี่
อ้าว
นี่กอบ เห็นไอ้โดมไหม
มันออกไปกับไอ้เจิดตั้งแต่บ่ายแล้วพ่อสงสัยจะไปหลีหญิงตามเคยอ่ะ
หวานก็เย็นอยู่นะ
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยปู่ลากแกออกมาทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรแล้วทำไมต้องกระซิบอ่ะ
คืองี้นะ คือ ปู่อยากจะถามแดว่าไปเรียนมหาลัยแทนไม่ดาวเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่มีอะไรนะก็แดก็แอบหลับในเวลาเรียนแล้วก็กินขนมทั้งวันกับเพื่อนพี่ดาวอ่ะบางทีก็แอบโดดเรียนด้วยตอนที่เพื่อนพี่ดาวอยากโดดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกไปเรียนหรือแกไปเล่นเนี่ย
เอ้าก็พี่ดาวบอกว่าให้ทำตามเพื่อนไปนะอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีปัญหาเลย
แล้ว แกเรียนทันเหรอแกเป็นแค่เด็กประถมเองนะ
ก็แดก็ลอกงานเพื่อนเอาอะปู่แล้วเวลาเขาให้ทำงานหน้าชั้นใช่ไหมแดก็ขอคลิกสไลด์เอาอะง่ายจะตายแต่ว่ามีบางทีที่ไปไม่ค่อยรอดนะแดมีปัญหาอะไรแดก็โทรถามพี่ดาวตลอดเลยก็เลยพอถูๆไถๆไปได้
แสดงว่า เด็กมหาลัยนี่เรียนง่ายกว่าเด็กมัธยมอะดิ
ฮะ คุยอะไรอะ
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีอะไรดูท่าทางมีพิรุธนะปู่อะ
บอกว่าไม่มีอะ
โอ้โหสายแรงขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าปู่ก็โชคดีนะ ได้ไปเรียนแทนเด็กด้วย
ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่มี
สองรอบแล้ว
เป็นไงบ้างอะผลสอบมิดเทอมออกมาเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมไปแล้ว
เหมือนเดิมคือยังไง ตกเหมือนเดิมเหรอครับ <laughs> ไม่ตลกเลยนะปู่นี่ตกอีกแล้วเหรอ
รู้ใช่ไหมว่าครูเรียกเธอมาทำไม
วันนี้คุณครูยังไม่ได้กินข้าว เลยจะใช้ให้ผมไปซื้อให้ใช่ไหมครับ แน่ หรือว่าจะเป็นกาแฟดี สงสัยว่า จะไม่ใช่หมวดอาหารเลย
ตกไปตั้ง4 วิชา เมื่อก่อนผลการเรียนเธอก็ว่าแย่แล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้น ไหนบอกมาสิมีปัญหาอะไรหรือเปล่าพ่อแม่ของเธอกำลังจะหย่ากันใช่ไหม เธอก็เลยไม่มีสมาธิเวลาเรียน
โอ้
ไว้ใจครูได้ ครูไม่บอกใครหรอก บอกครูมาเถอะ ครูอยากช่วยเธอจริงๆ
อยากช่วยจริงๆเหรอช่วยเราออกจากร่างนี้เนี่ยนะ
อะไรนะ
เปล่าครับ ผมว่า ไม่มีอะไรหรอกครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสมองของผมมันไม่ดีเองละมั้งครับ
แต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นะ